เอาแล้วเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาสู่ร้านเหล้าแล้วนะเราจะมาตีการ์ดกับใครดีเนี่ยโอ้ยหนูน้อยหมวกแดง นี่เราตีการ์ดกับคุณฮิปโปดีกว่า เราจะเอาตัวอะไรสู้ดีอ่ะเอานี้ดีไหม คือพี่เข้มไม่รู้เลยว่า ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ <laughs> ว่าไอตัวรหัสเลขนี่คือมันช่วยอะไรได้ งง แต่ไม่เป็นไร โอ้โหเราเป็นฝ่ายบุกเหรอ มา ไม่เอา เอานี้อ่ะ เฮ้ย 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 มันตีเรา เอ้า เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ใหม่ อ้าว จุดหมายไม่ไกลเกินจริง เฮ้ยทำไมมันโหดอ่ะ เอ้าหมดกัน เอ้า โอ้ยแพ้แบบแพ้ราบคาบเลยอ่ะพอ ไม่เอาแล้วไม่เล่นกับฮิปโปแล้วเลิกเล่น ปิดเกม